โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม FC Mobile นะทุกคน วันนี้ก็จะมาจัด top 6 นะ สำหรับตำแหน่ง CDM นะครับหรือว่ากลางรับนั่นเองนะฮะ ที่มีอัตราเกมรับที่ดีที่สุดนะวันนี้จะมาจัดนะฮะก่อนที่จะไปดูรับชมกันนะทุกคนวันนี้มีกิจเข้าใหม่นะครับก็ เป็น เมเจอร์ลีกเนาะลีกอเมริกานะ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบเร็วๆแล้วกันนะครับแล้วก็อธิบายบางอย่างนะครับ จริงๆไม่อยากทำหรอกนะเพราะว่า <laughs> ผมมาช้าไงหลายช่องน่าจะทำไปแล้วนะครับ อันแรกเลยนะทุกคน เข้ามานะเราต้องกดเข้า Kick Off ก่อนใช่ปะ เนี่ย Kick Off เล่นภารกิจอันเนี้ยตามรายวันนะผมไม่ได้มาสรุปว่ามันใช้กี่เหรียญกี่เหรียญนะแต่ละช่องเนี่ยเห็นนะเก็บ8เหรียญ30เหรียญเห็นนะฮะก็รับรางวัลตามนี้เนาะนี่แหละหลายคนน่าจะรอมัดเค ตัว นี้นะ140เหรียญนะครับก็ได้นะครับ สะสมเนาะช่องที่2ก็มีกิจกรรมให้เล่นแล้วก็มาแจกมัตเคโรโน่อีก นะครับแจกค่อนข้างเยอะเนาะ อันนี้คือเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนะ อันแรกเนี่ย คือ เล่นอันเนี้ยชนะ6แมตช์นะเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย6แมตช์นะครับเก็บไป3เนาะ แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เล่น แมตช์เนี่ย ไอยุคเนี่ยที่มันเขียนไว้เนี่ย คือเล่นครบ3ก็ ทำภารกิจสำเร็จเนาะแต่ละสายก็ไอแต่ละช่องก็จะมีให้เลือก2ตัวนะคือได้ทั้ง2ตัวนะครับ ส่วนช่องนี้นะฮะมันถัดมาถามว่าจะได้ไหมนะครับได้นะได้ทั้งหมดนี่นะครับ นี่ปลดล็อกในอีก7วันนะใจเย็นๆนะครับ เผื่อใครเฮ้ยโอ้โหฉันเล่นไปแล้วฉันคงพลาดนะครับคือไม่พลาดนะครับก็คือได้แน่ๆแต่รอก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนไอ้ช่องนี้นะครับเนี่ยจะทำยังไงอยากได้มัดเคภายใน1วันเลยคือเล่นภารกิจให้ครบนะส่วนไอ้แพ็คมาตรฐานไอ้แพ็คพื้นฐานเนี่ยก็ไปซื้อกันได้ นะครับ ใช้800เหรียญนะ800เพชรนะครับใช้ point 100นี่นะฮะตรงนี้เนาะ ซื้อเห็นไหมแพ็คพื้นฐานเนี่ยมันจะเขียนอยู่นะครับ ตามนั้นแล้วกัน นะครับ ที่เหลือมีอะไรมี part นี้น่าเติม นะครับผมว่าผมจะเติมอยู่นะ เนี่ย นะครับได้เนต้าตัว95เนี่ยนะฮะ แล้วก็ได้มัตเคโรโน่ด้วย แล้วก็ได้เดวี่ด้วยมันตัวใช้งานนะครับคือ น่าเติมจริงๆนะครับใครที่สนใจที่เติมอย่าลืมมาเติมกับ Over Top Up นะราคาถูกนะครับเติมผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ประมาณ230นะฮะ230 240ประมาณนี้นะครับถูกกว่าเติมเองเป็นร้อยนะครับประหยัดจริงๆนะ ยังไงเดี๋ยวถ้า ยังไงเดี๋ยวผมจะเติม ให้ดูแล้วกันนะครับในเว็บไซต์ของ Over Top Up นะว่ามันเติมยังไงนะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีเติมแล้วกันเอาไว้ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนะเดี๋ยวผมมาทำให้แล้วกันนะครับ ยาวแล้วเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่า มีตัวไหนบ้างนะ CDM นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็รับชมกันเลยฮะ
Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการ Website Over Top Up หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
มาก่อนนะครับอันดับที่6นะตัวแรกนะครับจะมี2ตัวนะอันดับที่6นะฮะตัวแรก OVR 93 เป็นรามิเรสที่แจกในฮีโร่นั่นเองนะครับ มีการรับที่ดีสุดติด top 6นะตัวนี้ติด top 6นะฮะส่วนสูงครับ179นะความถนัดเท้าซ้าย3ขวา5นะครับ แล้วก็ พลังงานครับ5ดาวค่า skill 4ดาวเนาะ เร็วเหมือนกันตัวนี้ถือว่าเร็วนะ เร็วนะเป็นกลางตัวรับที่เร็วนะฮะ ติด top นะน่าจะติด top เป็นกลางรับที่เร็วด้วยนะครับ คือ การรับนะเดี๋ยวมาดูการรับก่อนนะครับ92แล้วการประกบ96แล้วก็การ tackle แบบยืนนะครับ95การ striker แบบ ทำปกติอ่ะ91นะฮะการรับรู้97หลอนๆหน่อยนะฮะวันนี้นะครับ <laughs> พักผ่อนน้อยนะการเลี้ยงครับ87นะครับนี่ฝีเท้า92เนาะสภาพร่างกาย88นะครับแล้วก็ การส่งครับ85นั่นเอง ส่วน work rate เป็นสูงๆครับพลังแฝงให้มา1อย่างคือ เน้น tackle เนาะ นะครับสำหรับรามิเรสเนาะก็ติด top 6ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวที่2กันเลยฮะ2ครับมาฮะ top 6ตัวที่2นะ OVR 93นะครับเป็น ยู โบโดนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ส่วนสูงเท่ารามิเรสเลยนะครับ179เนาะความถนัดเท้าซ้าย3ขวา5นะจาก เมเจอร์ลีกนะ ก็พลังงานนะครับ5ดาวถ้า skill 3ดาวถือว่าใกล้เคียงกันนะเนี่ย นะครับเนี่ยฝีเท้าดีด้วย95นะ การเลี้ยง87นะครับการรับ92เนาะการประกบ97ครับ การยืน การ tackle แบบยืนนะ101นะครับแล้วก็การ striker 90การรับรู้100นะครับ นี่ฮะตามนี้นะครับ สภาพร่างกาย88ครับการส่ง76แล้วก็การยิงนะฮะ69นั่นเอง ส่วน work rate เป็นสูงๆนะครับพลังแฝงให้มา1อย่างครับยิงประตูจากที่ไกลก็คล้ายๆรามิเรสเลยนะ หลายอย่างคล้ายกันนะครับ แต่ คนละตัวกันนะฮะ ส่วนทางด้านของราคาอยู่ที่ประมาณ10 ล้านน่าจะลงไปกว่านี้นะครับอาจจะเหลือสัก9 ล้านประมาณนี้8 ล้านนะผมคิดว่าน่าจะมีคนรอช้อนอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอันดับที่5กันเลยฮะ อันดับที่5ครับได้แก่ ดิแคนไลท์นะครับ OVR 93 นอกจากอาร์เซนอลนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้นะ185นะครับส่วนสูงนะครับ การ์ด93นะ ความถนัดเท้าซ้าย3ขวา5นะทีมชาติอังกฤษนะครับก็เรียกไปติดทีมชาติแล้วนะพลังงาน5ดาวครับท่า skill 2ดาวนั่นเองนะครับ ฝีเท้า82ครับ การเลี้ยง85ครับนี่ครับการรับ93เนาะการประกบ96ครับแล้วก็ การ tackle แบบยืนนะครับ97แล้วก็การ tackle 93การรับรู้99ฮะเอ้ารับรู้ดีนะ นี่ครับ สภาพร่างกายครับ90โอ้แข็งแรงด้วยนะจ๊ะ การส่งครับ82แล้วก็การยิงฮะ72เนาะ นี่ครับ เกมรับเป็นสูงเกมรับเป็นกลางเนาะ work rate นะครับพลังแฝงให้มาส่งลูกไกลนะครับ ตัวนี้รู้เรื่องเลยนะ ผมถือว่า ดีนะ stat นี้ใกล้เคียงกับ แฟรงค์ไลการ์ดนะครับเนาะ วงนอกรู้ใจวงในรู้มือนะครับไป นะครับราคาอยู่ที่โอ้โหนะฮะ8ล้าน99บวกนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับดีแคนไลท์นะฮะก็ติด top 5ไปเดี๋ยวไปดู top 5มีอีก1ตัวนะครับโอเคนะครับ top 5ตัวที่2ครับ ได้แก่แฟรงค์ไลการ์ด OVR 95นะครับเป็นตัว prime icon prime นั่นเองนะฮะส่วนสูง187นะครับ ความถนัดเท้าซ้าย4ขวา5เนาะ พลังงานให้มา4ดาวครึ่งครับถ้า skill 3ดาวนั่นเองนะฮะ ถูกตัวนี้ก็ดีน่าเล่นนะใครจะจับก็จับได้นะครับฝีเท้าครับ82นะครับการเลี้ยง82การรับครับ93นะครับการประกบ96ครับแล้วก็ การยืนแบบ tackle 94เนาะแล้วก็การ tackle 93นะครับการรับรู้96นะครับ ตามนี้นะสภาพร่างกาย87นะครับการส่ง83แล้วก็การยิงครับ75นั่นเอง work rate เป็นกลางๆครับข้อเสียคือพลังแฝงไม่ให้มานะครับโคตรงกนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูราคากันนะฮะ นี่ฮะราคาอยู่ที่ประมาณ25ล้านถึง26ล้านนะครับสำหรับแฟรงค์ไลการ์ดติด top 5ไปนะฮะ ถึงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกนะครับน่าจับเล่นเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยมาครับ อันดับที่4นะ top 4แล้วนะเป็นคาซิมิโร่นะมี1ตัวเท่านั้นนะครับที่ติดนะฮะ ก็ส่วนสูงครับ185นะ โอ้อายุ32แล้วนะความถนัดเท้าซ้าย3ขวา5ครับนี่ฮะพลังงานให้มา4ดาวครึ่งถ้า skill 2ดาวนั่นเอง แต่พลังแฝงให้เยอะจริงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะค่อยว่ากันฝีเท้าครับ81เนาะการเลี้ยง78นะครับ การรับ95แล้วก็การประกบ98นะครับแล้วก็การยืนแบบ tackle 97 นะครับ แล้วก็การ tackle 95 การรับรู้ 97 ถือว่าตึงอยู่นะ ถือว่า stat ตึงอยู่นะครับ เนี่ยสภาพร่างกาย 93 โอ้แข็งแรงมากนะครับ การส่งครับ 84 แล้วก็การยิงอะ78 เนาะ เด็กผีเนี่ยจะชอบนะครับ แฟนผีเนาะ work rate เป็นสูงกลางนะครับ เกมรับสูงเกมรับกลางเนาะ นี่ไง พลังแฝงให้โคตรเยอะนะครับ ฟรีคิกทรงพลังครับ ร่างกายแข็งแรง เน้น tackle ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลเล่นเพื่อทีม โอ้โห ให้มาเต็ม max เลยนะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 9 ล้านนะฮะตอนนี้นะน่าจะขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ ดูจากตลาดนะแดงๆนะครับ ก็ติด top 4ไปสำหรับคาเซมิโร่นะครับ เดี๋ยวไปดู top 3กันเลยนะฮะมาครับ top 3นะก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะครับ OVR 95 นะครับ เป็นคาตุโซ่เนาะนี่ฮะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า พลังแฝงได้พลังแฝงใหม่นะครับ พลังแฝงใหม่เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ส่วนสูงครับ 177 นะครับ ความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 จากอิตาลี พลังงานให้มา 5 ดาวนะครับ ถ้า skill 3 ดาว ฝีเท้าครับ 80 ครับ การเลี้ยง 81 แล้วก็การรับครับ 97 นะ การประกบ 102 ครับ การ tackle แบบยืนนะ103 แล้วก็การ tackle 100 นะครับ การรับรู้ 104 โอ้ รับรู้ดีนะครับ การโหม่งคือไม่ต้องพูดถึงนะ นี่โอ้โห เดี๋ยวนะ สภาพร่างกายครับ 94 นะ ความแข็งแรง 101 ความก้าวร้าว 104 โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครนะ การส่งครับ 75 แล้วก็การยิงครับ 65 นั่นเอง ส่วน work rate เป็นกลางสูงนะครับ บุกสูงรับกลางนั่นเอง พลังแฝงให้มา 2 อย่างครับ เน้น tackle แล้วก็แรงอึดระลอก 2 นะ คือวิ่งแบบมีปอดแบบ 4 ปอดอะสุดยอดนะครับ ก็ น่าจะวิ่งเต็มเกมนะฮะ ทุกวันนี้นะ ผมรู้สึกว่านักเตะมันเหนื่อยยากเล่นยังไงก็ไม่หมดนะ ตัวสำรองแทบไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 23 ล้านถึง 24 ประมาณนี้เนาะสำหรับกาตุโซ่นะครับ ก็ติด top 3 ไป เดี๋ยวไปดู top 3 ตัวที่2นะฮะ top 3 ตัวที่ 2 เราได้แก่รถท่ามาเทอุสนะครับ OVR 97 นะ ก็ผมอยากจับนะตัวนี้นะครับ ส่วนสูงครับ 174 เนาะความเท้าซ้าย 4 ขวา 5 ครับจากเยอรมันนั่นเองอินซิเล็กเนาะพลังงาน 5 ดาวครับท่า skill 4 ดาว โอ้ 4 ดาวด้วยนะครับ ดีฝีเท้า 91โอ้ถือว่าเร็วเอาเรื่องเลยนะ การเลี้ยง 84 ครับ แล้วก็การรับ 97 นะ การประกบ 98 แล้วก็การยืนแบบ tackle นะ ก็900 102 102 นะครับ การ tackle 99 แล้วก็การรับรู้103 นะครับ นี่ครับสภาพร่างกาย 88 เนาะความแข็งแรง 86 แล้วก็ความก้าวร้าว 100 เนาะ การส่งบอล 92 ส่งบอลดีนะส่งบอลเนี่ยดูจาก stat การส่งใกล้ส่งไกลนะอยู่ 90 นะครับการยิงก็ดีเช่นกันนะ 87 นะครับนี่ลูกโทษก็ยิงดีนี่ครับ โอ้ยิงทรงพลังอยู่นะครับ ฟรีคิกยิงได้นะฮะก็ถ้าใครชอบสายบุก กลางรับแบบ บุกเก่งๆนะครับก็จัดตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วน work rate เป็นสูงๆครับ แล้วก็พลังแฝงครับให้มาร่างกายแข็งแรงเน้น tackle แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ แรงอึดระลอก2นั่นเองนะครับ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 71 ถึง 74 ล้านเนาะไม่รู้ว่าตัว มัทธิวุฒิออกตัว CM มาราคาลงหรือเปล่านี้ผมไม่ได้สังเกตเท่าไหร่นะอาจจะลงนะอาจจะมีลงดีดลงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอันดับที่ 2 กันเลย มาที่ top 2ของเรานะครับก็ได้แก่ มัตเคโรโน่เนาะก็ VR 95 นะครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยจากนักเตะ rank สากลนะครับส่วนสูงครับ174ความถนัดเท้าซ้าย3ขวา5ครับผม พลังงานให้มา4ดาวครึ่งท่า skill 3ดาวนั่นเองนะครับ ฝีเท้าครับ89ครับการเลี้ยง82แล้วก็ การรับ98นะครับการประกบ100แล้วก็ การ tackle แบบยืนนะครับ101นะแล้วก็การ tackle 100นะครับ การยืนแบบ tackle นะ101นะครับ แล้วก็การกระโดดนะครับ97กระโดดดีอยู่นะสภาพร่างกายครับ95แล้วก็ การส่งครับ81การยิง57นั่นเองนะครับ ส่วน work rate เป็นต่ำสูงนะเน้นเกมรับนะครับ พลังแฝงให้มา2อย่างครับเน้น tackle แล้วก็ ส่งลูกไกลนั่นเองนะครับ ส่วน ราคาครับอยู่ประมาณ24ล้านถึง25ล้านนะครับสำหรับมัตเคโรโน stat น่าสนใจอยู่นะ stat ค่อนข้างดีนะครับส่งบอลดีด้วยนะครับก็ ติด top 2ไปนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวไปดู top 1ของเรากันเลยนะครับผมอันดับที่1ของเรานะครับได้แก่ลูดี้นั่นเองนะครับ เป็นตัว Ultimate นะครับ OVR 97เนาะ ส่วนสูงครับ191นะครับแล้วก็ความถนัดเท้าไซส์4ขวา5นะครับ พลังงานให้มา4ดาวครึ่งครับท่า skill 3ดาวนั่นเองนะครับส่วนฝีเท้าครับ84การเลี้ยง86แล้วก็ การรับ100นะครับการประกบให้106นะครับ การยืนแบบ tackle 105นะครับการ tackle 94แล้วก็การรับรู้102นะครับ การโหม่94ฮะสภาพร่างกายครับ92แล้วก็ ความแข็งแรงครับ96แล้วก็ ความก้าวร้าวครับ93เนาะ นี่ฮะการส่งครับ 89 นะครับ การยิง 80 นะครับ พลังยิงอะไรดีเหมือนกันนะ โรดี้นะครับ ก็ work rate เป็นกลางสูงครับ แล้วก็มีสภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็นพลังแฝงเนาะ แล้วก็ส่งลูกไกลนะครับ ยิงประตูจากที่ไกลนั่นเองนะครับ ก็ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 53 ถึง 58 ล้านนะครับ ใครชอบ รับ จ๋าๆเลยนะครับ กลางรับก็จัดโรดี้ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ top 6 นะ ก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับกับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ สวัสดีครับ